เรื่องงานช่างไม่ใช่เรื่องยาก ช่างประจำบ้าน จะพาคุณไปซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านแบบง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง ทาง YouTube ช่อง prd7podcast เข้าใจง่าย ฟังสบาย ฟังได้ทุกที่
สวัสดีครับ พบกับรายการช่างประจำบ้านทาง YouTube ช่อง prd7podcast Podcast ที่รวบรวมรายการสาระความรู้มาให้ฟังกันถึงบ้าน ซึ่งรายการช่างประจำบ้านโดยผมธรณินทร์แก้วบัวไขจะมาให้คำแนะนำเรื่องการซ่อมแซม อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านเรือนเบื้องต้น เพื่อให้เราสามารถซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออื่นๆที่ชำรุดเล็กๆน้อยๆให้กลับมาใช้งานได้ทำให้ยืดอายุการใช้งานและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้เรามีเรื่องใกล้ๆตัวมากๆและเชื่อว่าหลายบ้านต้องเคยเจออย่างแน่นอน นั่นคือหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเสีย บางบ้านหุงอยู่ดีๆ ไฟไม่เข้านะครับ บางบ้านหุงแล้วข้าวดิบ บางบ้านหุงไหม้ดำเป็นตอตะโก และสุดท้ายก็ต้องซื้อใหม่ทั้งๆที่ซ่อมได้ในงบไม่ถึงร้อย วันนี้พี่หมื่นจะพาไปรู้จักวิธีการเช็คนะครับ อาการเสีย และซ่อมหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเองได้แบบ step by step จนกลับมาหุงข้าวหอมๆได้เหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ก่อนจะซ่อมเราต้องรู้จักหม้อหุงข้าวกันก่อนนะครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าทั่วไปนะครับ มีส่วนสำคัญหลักดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 คือตัวหม้อในนะครับ ไว้สำหรับใส่ข้าวแล้วก็น้ำนะครับ ส่วนที่ 2 คือฐานให้ความร้อนมีฮีตเตอร์อยู่ข้างในนะครับ ส่วนที่ 3 เป็นสวิตช์ควบคุม กดให้หุงหรืออุ่น ส่วนที่ 4 คือเทอร์โมสตัตนะครับ เป็นเซ็นเซอร์จับวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ส่วนที่ 5 คือสายไฟและก็ปลั๊กนะครับ ส่งไฟฟ้าเข้าสู่ตัวเครื่อง เวลามีปัญหาส่วนใหญ่จะเสียไม่กี่จุดนี่แหละครับ ส่วนอาการเสียยอดฮิตนะครับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่เสียมีอาการหลักๆดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 คือไฟไม่เข้าเลยนะครับ สาเหตุเกิดจากสายไฟขาด ปลั๊กหลวมฟิวส์ขาด วิธีเช็คก็เอามัลติมิเตอร์วัดนะครับ หรือใช้สายไฟสำรองเสียบแทนนะครับ อาการที่ 2 คือข้าวไม่สุกหุงและดิบ สาเหตุเกิดจากฮีตเตอร์ชำรุด เทอร์โมสตัตตัดเร็วเกินไป วิธีการเช็คนั้นก็คือเปิดฝาฐานหม้อ ดูรอยไหม้หรือสายขาดนะครับ แล้วก็อาการที่ 3 คือข้าวไม่เกรียมเร็วนะครับ สาเหตุเกิดจากเทอร์โมสตัตไม่ตัด หรือมีเศษข้าวติดที่เซ็นเซอร์ วิธีการแก้ไขคือทำความสะอาดก้นหม้อแล้วก็เซ็นเซอร์ให้สะอาด อาการที่ 4 ที่พบเจอกันนะครับคือสวิตช์กดไม่ลงนะครับ สวิตช์กดไม่ลงหรือเด้งเองนะครับสาเหตุคือสปริงหรือกลไกสวิตช์สึกนะครับวิธีการแก้ไขคือเธอถอดออกมาทำความสะอาดหรือเปลี่ยนสวิตช์ใหม่
คุณกำลังฟัง prd7podcast
เครื่องมือที่ต้องเตรียมนะครับ การซ่อมหม้อหุงข้าวไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากครับเตรียมแค่นี้พอนะครับมี ไขควงแฉกหรือไขควงปากแบนมีมัลติมิเตอร์ ฟิวส์สำรองสายไฟสำรองครีมปากจิ้งจกแล้วก็ผ้าแห้งๆหรือ แปรงเล็กๆนะครับ ขั้นตอนการซ่อมนะครับ เราจะมาเริ่มซ่อมแบบง่ายๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ลักษณะคือการถอดปลั๊กไฟออกจากเต้ารับก่อนนะครับรอให้หม้อเย็นสนิทนะครับขั้นตอนที่ 2 คือ เปิดฝาฐานหม้อนะครับใช้ไขควงคลายสกรูรอบๆค่อยๆยกฝาฐานขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือเช็คสายไฟและปลั๊ก ใช้มิเตอร์วัดความต่อเนื่องนะครับ ถ้าขาดให้เปลี่ยนสายไฟใหม่ ขั้นตอนที่ 4 เช็คฟิวส์ความร้อน ฟิวส์จะอยู่ติดกับฮีตเตอร์ถ้าวัดแล้วไม่ต่อวงจรให้เปลี่ยนใหม่ราคาหลัก10 บาทนะครับ ขั้นตอนที่ 5 คือการเช็คฮีตเตอร์นะครับใช้มิเตอร์วัดความต้านทาน ถ้าขาดหรือค่าเพี้ยนมากให้เปลี่ยนฮีตเตอร์ใหม่นะครับขั้นตอนที่ 6 คือการเช็คสวิตช์แล้วก็เทอร์โมสตัท ดูรอยไหม้หรือเขม่าดำทำความสะอาดด้วยผ้าแห้ง ขั้นตอนที่ 7 นะครับคือการประกอบกลับนะครับใส่ทุกอย่างกลับที่เดิมขันสกรูให้แน่นแล้วก็เสียบปลั๊กทดสอบ ต่อไปเรามารับฟังเรื่องการเคล็ดลับการยืดอายุหม้อหุงข้าวนะครับ การยืดอายุหม้อหุงข้าวนั้นนะครับ 1เลยครับอย่าใช้หม้อที่บุบหรือเสียรูปเพราะจะทำให้ความร้อนกระจายไม่สม่ำเสมอ เช็ดก้นหม้อให้แห้งก่อนหุงทุกครั้งนะครับแล้วก็อย่าใช้ช้อนโลหะขูดเพราะจะทำให้สารที่เคลือบนั้นหลุดนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้บ่อยๆควรถอดปลั๊กออกนะครับ เห็นไหมครับการซ่อมหม้อหุงข้าวไฟฟ้าไม่ยากเลยถ้ากล้าเปิดลองเช็คตามขั้นตอนก็ซ่อมได้เองประหยัดเงินและภูมิใจที่ทำได้ วันนี้พี่หมื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟัง เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเคล็ดลับซ่อมของใช้ไฟฟ้าแบบง่ายๆที่คุณก็ทำได้ในช่างประจำบ้าน วันนี้รายการช่างประจำบ้านแนะนำกันเพียงเท่านี้ครับยังมีเรื่องที่น่าสนใจให้ติดตามในรายการช่างประจำบ้านทุกวันเสาร์เวลา 20 น.ทาง YouTube prd7podcast Podcast ที่ดีเพื่อคุณสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง prd7podcast